เอา เกิดอิหยังขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา นะครับ เปลี่ยนเส้นทางได้เลยนี่ ขับว่าสั้นฮอดแต่โดนแล้วนะครับสามชัยนี่ รถสิบานผ่านบ้านโพ้นผ่านบ่ได้ โพ้นแพร่ว่า ถนนปิด นะครับบ่รู้ว่าเขาเจ้า จัดงานหยัง เนาะอาจจะเป็นงานแห่ บั้งไฟบ่มื้อนี้วันเสาร์ ก็สิใหญ่เติบตัวนี้ปิดถนนเนาะ รถทั้งหลายห้ามผ่านไหมมึงดู แล่นออกมาตั้งไกลเด้นี่ ในผู้บ่เคยมาเที่ยแถวนี่ แสดงว่าปิดถนนเล่นกันคักอยู่ นะครับแห่กันคักอยู่ แม้แต่รถมอไซค์ก็ห้ามผ่านให้คิดวางซั่น โพดได้ล่ะเนาะ <laughs> โอ้ไปบ่ได้ แล่นลงทงพี่บ้าน มองบ่เคยมาก็ได้มา เสียเวลาเป็นบัก เกือบชั่วโมงนะครับ เกือบชั่วโมง พอรถมามันมา รถมันมาออกกัน ให้คิดเบิ่งว่ามอไซค์นั่งเขาบ่ให้ผ่านน่ะ คิดเบิ่งดู มันสิขนาดไหน นะครับไปอำเภอบ้านม่วง ก็ยังไปบ่ได้เนาะต้องโค้งมาทางเดียวกัน โอ้เขาจะปิดคักคือแถวอบตเนี่ย ปิดทางมาไกลเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ บ่สามารถที่สิผ่านได้ แค่ขั้นมอไซค์ก็ผ่านบ่ได้ แล่นลงทงกันเบิดนะครับ บ้านม่วงวังสามหมอสามชัยตรงไป นี่ติมาออกรถนี่ติ รถจอดหลายๆนี่ติ มีงานตินี่ อืม เจ้ามีงานอิหยังเนาะ เอาจะจักสิไปสอดออกไสเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เคยมาเที่ยทางนี้ รถหลายๆสิมันเขาเจ้าเอาบุญอยู่ อืมอปพล พวกดูกสวงไว้ๆกัน ไปสามชัยทางไหนสามชัย
ซ้ายมือครับ
ซ้ายมือเนาะ ขอบคุณครับ โอ้รถเอียงเอาโพดโพดพี่น้อง จอดจนบ่มีหม่องจอด โพดโพ ป๊าดเพราะมันหลายกระดอกกระเดียบุญอีหยังเขาเจ้ามาโพดแท้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เอา นี่ก็สิเป็นหาหม่องจอดที่นี่ก็ได้รถเก๋งคันนี้ทะเบียนกรุงเทพ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดยิ่งใหญ่เติบอยู่รถทะเบียนกรุงเทพหลายหลายมา น่าสิแม่นบุญบั้งไฟล่ะพี่น้อง เขาจะปิดถนนแห่เลย เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดยิ่งใหญ่เด้บ้านโพนนี่ โพนแพรวานี่ ปีกายนี่รถตู้ว่ามันโอ้ยรถเครื่องเสียงว่าเกือบ สามสิบคัน ปีกายนี่ นะครับเขาเจ้าบ่ปิดถนนปีกายลวงได้ รีแลดได้ปีกายนี่ปีนี้เขาเจ้าก็เลยปิดเลยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับ เอามาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นหยังคือจัง เปลี่ยนเส้นทาง รถเป็นหยังคือหลาย นะครับ สวัสดีครับ